จะเป็นการแต่งกายด้วยผ้าไหมแพรวานะคะผ้าถุงก็จะเป็นผ้าถุงลายขอนะคะของนางป้าย เอกลักษณ์ของผ้าอีสานของเรานะคะก็คือผ้าไหมเพวา แพรวาของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ผืนละไม่น้อย <laughs> มูลค่านะคะทั้งมีมูลค่าทางด้านจิตใจนะคะมีมูลค่าทางราคาซึ่งก็จะส่งเสริมนะคะให้กับผู้ที่สวมใส่ได้สวยสง่ายิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ขบวนพญาขอมกับพระมเหสีนะคะ นายธวัชชัยนะคะ สมบัติหอมนะคะ
รถขบวนเฉลิมพระเกียรตินะคะตกแต่งประดับประดาด้วย ประดับผ้าดอกไม้อย่างสวยงามนะคะลงลง มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ประจำของชุมชนนะคะนี่ก็คือชุมชนศรีเมืองใหม่ค่ะ รถที่จะเคลื่อนเข้ามาสู่หน้ากรรมการของเราในตอนนี้นะคะก็คือรถบุษบกนะคะของ กระบวนเอบั้งไฟนะคะรถบั้งไฟนะคะอันนี้ก็คือ หรือในนามของรถบุษบกค่ะ ก็จะเป็นลวดลายที่วิจิตรนะคะ วิจิตรการตาสวยงามนะคะกว่าที่จะ ประกอบขึ้นมาได้นะคะใน เป็นรถหนึ่งคันนี้ รถคันนี้นะคะทราบว่าเข้าขบวนเข้าจอดที่อำเภอที่ว่าการสนามที่ว่าการอำเภอตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เพื่อที่จะมาประดับนะคะก็จะไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพราะว่าก็จะมีเก็บรายละเอียดนะคะ มีรายละเอียดเยอะแยะสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะ ขบวนต่อไปนะคะ ขบวนพระชายาขอมกับพระมเหสีนะคะ นายธวัชชัยสมบัติหอมนะคะ นางสาวณัฐพรนะคะ ศรีนามโหนนะคะ ก็ตอนนี้สาวๆก็จะกรี๊ดกราดกันนะคะ
ป้า
ก็
ป้าพญาขอแม่
เป็นอะไรที่แบบ
ขวัญใจสาวๆพญาขอม
อืมค่ะสาวๆ สาวๆเทศบาลตำบลโนนสูงไปนั่งไม่ติดแล้วนะคะ ก็ก็ขอให้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโนนสมเปือยทุกท่านเก็บอาการด้วยนะคะ ก็เออเดี๋ยวจะเป็นภาพติดตามพี่น้องประชาชนไปนะคะ
ป้าหนูกิ้งเอาเอาสู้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 
ค่ะ
เท้าพังขี้เท้ากระลอกนอน
ก็เป็นอะไรที่สาวๆก็นั่งกันไม่ติดแล้วนะคะ
ต่อมานะคะก็คือจะคือรถผาแดงนางไอ่นะคะโดยผาแดงนางไอ่ก็คือ
นายธนโชตินะคะทอนหยีนะคะ พัทธิดาไอคำนะคะ นางสาวเขมจิราศรีชัยค่ะ
มานำตาไหลละใส่บุญใส่บุญ ขอบพระคุณกระน้องหัวบุญฮะละเชิญฮะละเชิญเชิญมีคนไม่ไปสาวน้องสีอาสาหัวใจ
ซึ่งขบวนพระ พญาพังคีมะคะนะคะ ที่ไปเมื่อกี้ก็จะเป็นนายวิรยุทธ์นะคะ พิมพ์สกะนะคะ แปลงกายเป็นกระรอกดอนนะคะ ชื่อนายอัธชัยแก้วคำนะคะ ก็จะเป็นที่กรี๊ดกร๊าดของสาวๆไปนะคะ ค่ะ ขบวนนางรำนะคะ ขบวนนางรำเซิร์ฟบั้งไฟนะคะ นางป้ายนะคะ นางสาวอภิญญา อภิญญาดานะคะ โสภิสุดานะคะ จำนวนนางรำทั้งหมดนะคะ สามสิบเอ็ด คนนะคะ ผู้หญิงใส่เสื้อเหลืองทองทรงสมัยนิยมนะคะ ผ้าถุงไหมทอมือพื้นแดงแทรกสีเขียวนะคะ เหลืองต่อ ต่อตีนจกไหล สวยมากนะคะ นางไหของเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นการโชว์นะคะของ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคุณครูจิ๋ว
ค่ะ นางไหค่ะ นางไหชุ
นางไหใช่ไหมคะ อ๋อ
โอ้อยากเว่าอยู่ห่างบ้ากล้าเว่าออกอากาศคำนี้
ไม่กล้าเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าพูดออกอากาศนะคะ
พี่น้องเอ๋ย
เชิญรับชมนะขอเสียงปรบมือสวดๆนะคะ
อภินันทนาน้องจอมแม่เจ้ามงคลศรี ปราดเปรื่องเรื่องเก่าบี้เชี่ยวชาญการดนตรีพระปีชาล้นฟ้าประซาใดห่วมสลอง อนุรักษ์สืบเฮียดข้องส่งสนองไฟป่าประชานีได้ห่มเย็นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อที่อ เสียงซอมาคอเขา แค้นใต้เต้าดังก้องกังวานไกล ว่าลำลำดัง กังวานเสียงเหียงห้อยห่วมสำเนียง เสียงหวานแวว ว่าให้ใสดังแก้ว มณี งา อวยส่งพระเมตตา พระลงนั้น น้อมเสื่อมซอยเสียบสัง มารยาประเพณี บุญบั้งไฟทุกปีสมศักดิ์ศรีพนมไพร เสพสลองทรงหัวปีดาประโมทงามล้นยนทา เจียบตังโมทนาเธอถูกเจ้าฟ้าทั่วแผ่นแดนอีสานดาเดินด้วยเครื่องบรรณาการ ยกมือเยืองยัวบริการพระ ภิบาลปกป้องโพยภัย พินทัดสองแค้นไตสำเนียงส่วนใดจากชอกองปี รวมบรรเลงดนตรีร้อยเรียงบทกวีเป็นสีอภิวา เอกองค์ล้นปีชาสามาร ให้ฟอนยามด้วยหน่วยนาดยกยอละยาสีภาวะพระองค์เจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราธิธาคนข่าวเมียงที่กาอยู่กา ให้มันยืนเหมือนปีแลทอนาสมลือสมสาวาบารมีสุขมังคลาสีให้อยู่ดีมีหอ หัวสาธุเด้อ ให้มันยืนเด้อ